ร่วมปล่อยของโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ยุคใหม่ซ่านิยม ใหม่สาหร่ายทอดกรอบโอโนริจากโออิชิ Samsung Hope for Children Samsung สร้างนักคิด
กลับมารายการปล่อยของครับคุณผู้ชมครับในช่วงต่อไปครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเจอกับสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับไอเดียครับไอเดียล้วนๆไปเจอเลยดีกว่ากับช่วงปล่อยของประลองไอเดีย
ช่วงปล่อยของประลองไอเดีย
ปัญหาที่พบเกี่ยวกับฝาชีนี่มีอะไรบ้างครับ
ตัวไม้ที่สานนะคะมันจะหดลงใช่ไหมคะทำให้ข้างล่างเนี่ยมีแมลงเข้าไปได้ง่ายมากเลยค่ะ
ปัญหาเรื่องฝาชีแล้วแมลงจะหมดไป ถ้าคุณเจอสิ่งนี้
สวัสดีค่ะพวกเราทีมเด็กช่างฝันค่ะ
ไอเดียที่เรานำมาประลองก็คือ
ฝาชีอัจฉริยะค่ะ แรงบันดาลใจที่ได้มาจากฝาชีที่บ้านนะคะเนื่องจากที่บ้านมันมีฝาชีที่ค่อนข้างเก่าแล้วซี่ของฝาชีที่บ้านอ่ะบางซี่มันก็หักมันก็มีพวกแมลงวันหรือว่าสัตว์เล็กๆอะค่ะเข้าไปก็เลยอยากจะปรับปรุงหาฝาชีที่ดีกว่านี้
รูปทรงของผลงานของพวกเราค่ะเหมือนกับฝาชีทั่วไปแต่ของเราทำหลากหลายรูปแบบ
การทำงานของฝาชีของพวกเราจะทำงานคล้ายๆกับเตาไมโครเวฟค่ะคือมันจะส่งคลื่นความร้อนให้กระจายไปทั่วฝาชีเพื่อทำให้อาหารอบอุ่นแล้วก็น่ากินอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีช่องที่ทำให้น้ำมันหอมระเหยระเหยขึ้นมาเพื่อไล่แมลงอยู่ทางด้านล่างของฐานด้วยค่ะ
จบไปครับกับการประลองไอเดียครับมาในช่วงนี้ครับผมพาคุณผู้ชมนะไปพบกับเรียกได้ว่าความป่วนจะป่วนสักแค่ไหนจะสุดยิ่งแค่ไหนครับไปเจอกันเลยกับช่วงปล่อยของออกลายป่วน
ช่วงปล่อยของออกลายป่วน
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีค่ะและตัวป่วนของเราวันนี้ภูมิม ห้าทับสองค่ะ
ภารกิจป่วนซีดซา
กติกาป่วนวันนี้ภูมิจะต้องหาคนมากินวาซาบิให้หมดถ้วยมีเวลาให้สิบนาทีนะคะ
ช่วยหน่อยครับ ช่วยกินชิ้นหนึ่งน้อง
ขนาดมีตัวช่วยมีซูชิครับให้กินกับวาซาบิ
นี่นี่
ยังไม่กินเลย
เธอเธอช่วยชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งหนึ่งชิ้น วาซาบิด้วย
ไม่ต้องวาซาบิอ่ะไม่เอาวาซาบิ
ต้องต้องวาซาบิด้วย
โอ้โหมีลุ้นมีลุ้น
อ่า
อุ้ยจี๊ดขึ้นจมูกแน่
มาเลยเลย อ่าช่วยพี่กินชิ้นหนึ่งนะหนึ่งสองสามปั๊บ นั่นแหละช่วยชิ้นหนึ่งนะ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 ช่วยก่อน ช่วยก่อนนะ ช่วยกินวาซาบิให้ผมหน่อยได้ไหม
โอ้ยไม่เอามันเผ็ดอ่ะ
โอ้นิดเดียวเองนะแป๊บเดียวใจเดียว เนี่ยจะหมดเวลาแล้วนะคำเดียวคำเดียวใจเปล่าคำเดียวคำเดียว
เอาวัดใจวัดใจ
หมดเลยนั่นแหละ หมด
โอ้โห ยังไง น้ำหูน้ำตาไหล
ป่วนขนาดนี้รับสาหร่ายทอดกรอบโอโนริจากโออิชิไปเลยค่ะ
เอาละครับถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับได้เวลาชิงทุนการศึกษากับโรงเรียน หนึ่งหมื่น บาท กับด่านที่มีชื่อว่าดาวโรงเรียนกีฬาเด็ก
กีฬาท้าทายดาวโรงเรียนคือวอลเลย์บอลครับมีโอกาสคนละหนึ่งลูกครับ under ให้ลูกโดนเป้าหมายให้ได้
และคนแรกครับน้องออม แต่ว่าน้องเป็นใครฮะ
เด็กโรงเรียนนี้ครับ
เด็กเรียนนี้อะฮะชื่ออะไร
ชื่อมาร์ท
มาทำไมถึงอาสาตัวมานั่งตรงนี้ฮะ
ผมอยากเห็นเธอใกล้ๆครับ
เดี๋ยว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 อยากเห็นเธอใกล้ๆออกเหรอ
ใช่แล้วครับ
เขินจริงนะเนี่ยดูครับจะทำได้หรือไม่ได้เราพร้อมแล้วเตรียมตัว ลุย บอลมา ออก ฮะ สวยงามโอ้ยหุย เฉียดแบบนี้ครับแม่เกือบไปแต่ทำไม่ได้ คนต่อไปครับน้องฟ้า เตรียมตัว ลุย บอลมาแล้วน้องฟ้า พับ โอ้ย โด่งมาสวยงามมากน้ำหนักนี่เป๊ะเลยนะฮะแต่ทิศทางไม่ได้ อย่างนี้ก็ทำไม่ได้ ความหวังสุดท้ายน้องแพตตี้ คนเชียร์เธอทั้งโรงเรียนครับผมก็เชียร์คนจาก ที่ไกลๆนะครับแดนไกลๆก็เชียร์ นะครับ เชียร์หมดอะ พร้อม เตรียมตัว ลุย บอลมา แพตตี้พับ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  ลูกนี้ โอ้โห โดนแบบสวยงามสุดๆครับโรงเรียนรับทุนการศึกษาหนึ่งหมื่น
ร่วมขบวนการปล่อยของโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ยุคใหม่ซ่านิยม สัมผัสสุดยอดปลาญี่ปุ่นกับฤดูปลาชิมะฮอกเกะย่างที่ยาโยอิ รองเท้าผ้าใบโกลซิตี้ Samsung Hope for Children Samsung สร้างนักคิด ใหม่สาหร่ายทอดกรอบโอโนริจากโออิชิ
เก่งมากๆเลยครับรับทุนการศึกษาไป หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็ยังมีของที่ระลึกด้วยนะครับผมจากรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy ต่อกันเลยกับบัตร วี ไอ พี จากร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิ รองเท้าผ้าใบโกลซิตี้ สาหร่ายทอดกรอบโอโนริจากโออิชิ และของที่ระลึกจากซัมซุงครับ Hope for Children ซัมซุงสร้างนักคิด ก่อนจากวันนี้ครับเพื่อนๆอย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกนะฮะใน Facebook ของรายการปล่อยของครับสัปดาห์นี้ลุ้นของที่ระลึกจากน้องแพตตี้นั่นเองนะฮะและของอื่นๆอีกเพียบเลยทีเดียวไปกดไลค์กันเยอะๆนะครับสิบนาฬิกาครับเสาร์หน้าครับกลับมาสำแดงพลังกันต่อครับกับพื้นที่ปล่อยของของวัยรุ่นไทยและนี่คือปล่อยของต้องสำแดง สวัสดีครับ